แผนเทรดเก็งกำไร ที เอช ครับ ตรงหัว แนวรับแรกบาท สามสิบสาม แนวรับหลังพิงฝาบาท ยี่สิบห้า ใช้ สอง ราคานี้เป็นจุด stop loss จุดคัดตัดขาดทุนหลุดบาท สามสิบสาม หลุดบาท ยี่สิบห้า ต้องออก วันนี้ปิดเขียวอ่อนๆกับ volume ดีนะ ยี่สิบห้า ล้าน เป็น volume ที่ย่อมาและปิดเขียวแท่งแรกนะครับ แนวต้านแรกบาท สี่สิบเจ็ด ถ้าพรุ่งนี้มี volume support ต่อเนื่องเบรกบาท สี่สิบเจ็ด ได้ และที่สำคัญไม่หลุด สอง แนวรับนี้ เบรกผ่านได้เจอกันบาท ห้าสิบห้า บาท ห้าสิบแปด และบาท หกสิบสอง ก่อน ถ้าชนบาท ห้าสิบแปด กับบาท หกสิบสอง แล้วย่อย่อไม่หลุดบาท สี่สิบเจ็ด กับบาท ห้าสิบห้า ถือว่าโอเค แล้วกลับไปเบรกบาท ห้าสิบแปด ได้กลับไปเบรกบาท หกสิบสอง ได้ แนวต้านถัดไปบาท เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบห้า และบาท แปดสิบสี่ ก่อน ถ้าชนบาท เจ็ดสิบห้า และบาท แปดสิบสี่ แล้วย่อ ย่อก็ไม่ควรหลุดบาท หกสิบ บาท เจ็ดสิบ แล้วกลับไปเบรกบาทเจ็ด